คุณเซิน
ขออนุญาตนะครับ
คุณเซินเดี๋ยวคุยกับลูกค้าเสร็จเข้ามาหาพี่หน่อยนะพี่มีเรื่องจะคุย
หัวหน้าเรียกมีอะไรยอดขายไม่ดีเหรอวะ มันติดอะไรวะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาลูกค้าไปชมศูนย์บริการสักนิดนึงฮะของเราใหญ่มากเรียนเชิญครับตรงนี้เป็นบาร์ขนมนะครับลูกค้าจะหยิบทานได้เต็มที่เลยไม่อั้นเลยนะครับได้ถึง5
อ๋อ
โมงเย็นนะครับผมอยู่ดูแลลูกค้าได้ถึง5
ได้ครับได้ครับ
โมงเย็นได้เลยเดี๋ยวไปทางนู้นต่อกันเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งพักผ่อนนะครับลูกค้าก็นั่งพักผ่อนได้ตามสบายได้เลยนะครับเอางานมาทำก็ได้นะครับมีต่อ
ได้ครับ
Wi-Fi ได้
ครับ
นะฮะ งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูศูนย์บริการต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับลูกค้าสามารถนำรถเข้าเช็คระยะนะครับหรือซ่อมบำรุงที่นี่ได้เลย
ครับ
นะครับ
อ๋อ
พี่ครับสนใจดูรถมือสองได้ไหมครับเวลาผมยังเหลือครับ
อ๋อครับครับ ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นรถMazda Certified นะครับซึ่งเป็นรถที่ได้รับการรับรองคุณภาพจากทาง Mazda มาแล้วนะฮะนะครับก็จะเป็นรถที่ไม่น้อยนะครับบางคันเป็นรถผู้บริหารวิ่งน้อยมากนะครับคุณภาพดีเยี่ยมนะรับประกัน1 ปีสูงสุดถึง 20,000 กิโลด้วยถ้าเทียบกับรถป้ายแดงแล้วได้ส่วนลดเยอะมาก
อืมน่าสนใจนะครับ
น่าสนใจนะครับไปดูอย่างอื่นนะเวลาผมยังเหลือ <laughs> ครับ พี่มีอะไรครับเดี๋ยวผมติดลูกค้าทั้งวันเลยพี่
อ๋อไม่ อ๋อไม่มีอะไรแค่จะบอกว่าพรุ่งนี้ฝากซื้อหมูปิ้งหน่อยนะเจ้าเดิมอ่ะ
อ๋อครับได้ครับเป็นเซลล์ต้องซื้อหมูปิ้งด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าจะโดนอะไร